เป็นลม
จะตาย เอาไม่รอด
ชุ่มๆหน่อย พริกสุกแล้ว จะตายก็ไม่ตายนะ จะรอดก็ไม่แสดงออก
หล่นเลย
เดี๋ยวอะไรให้ดู
โอ้มีเยอะ แปลกๆด้วย
เหี่ยวเหี่ยวนิดนึง
เฮ้ยรูปหัวใจด้วยพริกอันนั้นอะ
อืม
อืม
สวยเดียวน่ารักดี
ใช่ โอเค
โอเค สวยนะระดำหนูนะ
สวย เดี๋ยวขึ้นไปดูดิ
<laughs>
ไป
มองระยะไกลไม่ได้อะ
ไม่เห็นหรอก เห็นแต่ว่าเกี่ยวเจ้าอุ้มไอ้ที่ปากไว้อะเอาไปนำเสนอหน่อย
เออสวย ไปดู
อย่าเหยียบอุ้มมัน
รอดแล้ว อันนี้สวนมากนะ เป็นแบบที่ปักด้วยกิ่งทั้งนั้น ตรงนี้ตรงนี้จะปักก่อน แรกๆ แต่อันเนี้ยที่เป็นแบบนี้เป็นต้นตามแถวเนี้ย เป็นต้น น่าจะปลูกด้วยต้นที่ถอนมา แล้วก็มาปลูกเลย ไม่ได้ลงดิน เอามาถอน เอามาลงในแปลงเลย ส่วนอันเนี้ยปักครั้งแรก นี้ปักน่าจะรอบสอง ที่ว่ารอบขอบๆเนี่ย ส่วนปักรอบสามก็ ตรงนี้ ที่ยังดูเหี่ยวๆหน่อยๆ แต่โดยรวมถือว่าดี เพราะว่าอันนี้เราตัดไปสองสามรอบแล้ว ตัดเอาไปปักขยายแปลงตรงนู้น แปลงเล็ก แต่ว่าก็คือแบบยังไม่งามเท่าไหร่ เพราะว่าบางทีมันต้องรดน้ำไปนานๆก่อนเนาะ ถึงจะสวยแบบนี้ อันนี้ก็คือเขียวสวยใช่ โอ้เหนื่อย จะเป็นลมได้นะ ดูดิใบมันอวบอะ แต่ว่าไม่ได้ฉีดยาอะไรนะเนี่ย สวยดิ
เป็นลมกูไม่
แต่ว่าก็คือไม่ไม่ได้ฉีดยา เพราะว่า กลัว กลัวยาฆ่าแมลงเนาะ
กลัวตัวเอง
<laughs> พวกนี้เป็นหัวมันนะทุกคน เป็นมันเทศ สีอะไรเราไม่แน่ใจ น่าจะสีส้ม มันมีที่ลงใหม่ อันนั้นลงใหม่ แขนดำจังเลย ส่วนที่ที่เป็นยอดยอดพวกนั้นอะคือลงก่อนหลายวันละ ส่วนในหลังๆอันนั้นก็คือแบบลงใหม่ เอามาปัก มันเป็นแปลงเก่าของแปลงเรือๆนะทุกคนเออไม่เป็นไร โอ้ร้อนมากเลย ฝั่งนี้ก็จะเป็น ข้าวโพด ข้าวโพดแบบอ่อนดอยนิดนึงนะ
เรียก
<laughs>
ได้
มันจะแบบมันกลาดกลาดเราไม่ได้อยากฉีดยาเราก็เลยแบบปล่อยมันให้หนอนกินนะ
นอนแค่ไปแดก
หนอนก็เลยแบบ เออขอบคุณมีอาหารอะไรเงี้ย ก็เออโอเค รดน้ำเหนื่อยมากเลยฝนไม่รู้เมื่อไหร่จะตกมา ถอนหญ้า ร้อน
ปวดขาไม่มากต้องแขน
เออไหนเน่าก็แบบ ซิลมันไป เดี๋ยวถ้าเกิดแบบว่า มันเริ่มโตเยอะอะแบบแผลพุ่มอะเราก็จะอาจจะเอาไอ้นี่ออก เพราะว่าบางทีอะ ไม่นั้นโคนเดี๋ยวมันเป็นโรค นึกออกไหม อาจจะต้องให้มันโดนแดดบ้างอะไรเงี้ย แต่ต้องรอให้มันแบบเป็นพุ่มสวยๆก่อนให้มันเริ่มแก่ๆต้นแก่หน่อย
บ่นกับใคร
อันนี้ต้นมันอ่อนเกินอะ
บ่นกับใคร
หอบ เหนื่อย
ขนาดหอมนะ
เหนื่อย เหนื่อย เหนื่อย
เหนื่อยจริงปะเนี่ย
เหนื่อยจริง ไม่ได้ติงไต
โอ้โห
ไม่ได้ติงนาง
พูดไม่หยุดเลย พูดเหมือนคุณชายปล่อยหวยเนี่ย
ต่อยหอย ไหนดูพัดนี่โชว์พัด <laughs> เสียงไก่นะทุกคนไก่ป่า แถวนี้มันอยู่ใกล้ๆกับแบบสวนชาวบ้านที่มันรกนะแล้วแบบว่า แล้วก็แบบปลูกปาล์มอะไรพวกนั้นแบบไก่ป่าจะมาทำรังหรือไม่ก็แบบมาหาลูก ลูกปาล์มทุกคน แบบว่ามันเป็นแบบป่ารกนะทุกคน แต่มันก็คือเป็นสวนชาวบ้านนั่นแหละ ก็คือ จะไก่จะหนีเข้ามาอยู่ แล้วก็ทำรังไข่ในนี้อะไรเงี้ย แล้วตอนนี้ก็คือชาวบ้านเขา ใช้รถตัดหญ้าทุกคนเขาเรียกว่าอะไรนะเครื่องตัดหญ้า
เครื่องตัดหญ้า
เออก็ตัดหญ้าเสร็จแล้วก็จะหนีจากสวนเนี้ยไปอีกสวนหนึ่งสวนที่แบบว่ายังไม่ได้ตัดมันก็จะรกๆกว่าอะไรเงี้ย ลมไม่พัดเลย ร้อนมากอาจจะเป็นลมเลย สวยเนาะ เห็นคนแบบว่ามาเที่ยวไอ้นั่น น้ำตกวิภาวดี แบบเดินขึ้นเดินไม่ถูกอะนึกออกไหม มันจะมีทางขึ้นอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เออไปแล้วก็เจอต้นไม้แบบมันล้มอยู่ ก็เลยไปไม่ถูก แบบเราอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ Amazing เท่าไหร่ เพราะว่าเราเห็นมันมานานมั้ง แต่มันก็สวยนั่นแหละเนาะ ไม่คุยกับฉันเลยอะเธอ
อ่ะคุยกับเราอ่ะ
ฉันไม่ได้อยากคุยคนเดียวนะ ฉันไม่ได้บ้า
อ๋อนี่คุยกับเราอ่ะ
จ้า
โอเค รู้เรื่อง ว่าไงนะเธอว่ามาสิ
เดี๋ยว มีสัตว์ <laughs> ก็คือน้ำตกอะวิภาวดีอะ
จ้ะ
อยากไป
ไปสิ
อีเหี้ยนะ
ชมเราอีกแล้วเราเขินมากเลย
ต้องให้พูดเพราะประจำ
ไม่เคยให้เราต้องเลือกเลยว่าเราปรากฏมาเป็นตัวอะไร เลือกให้ตลอดตลอดเลย
นายเอามาเดินดิผักมีหญ้าอะไรไหม หญ้าต้องเอามาโม้ด้วยเอากล้อง
เดี๋ยวถอนตาดำให้
ตลก <laughs> อย่าเลยเกรงใจ
ไปหรอ อีย่ามันเล็กไง ก็แบบเดินมาสิ
ขี้เกียจไป
ไปเดินก็ไม่ต้องปา
ตากล้องแบบตากล้องแบบระยะห่างอะ
หญ้าเยอะ เออก็พออยู่ตรงนั้นแหละเราขี้เกียจเก็บ
ได้เยอะเหรอย่า
ก็พอได้นะ มันเป็นหญ้าสังอะตัวใสๆอะนึกออกปะ
อ่าอ่า
นั่นแหละ
เสียงไก่ดังมาก
ไก่เถื่อนผสมไก่บ้านอะไก่เถื่อนร้องทีไก่บ้านร้องที
มีไก่บ้านด้วย
อืม
สงสัยก็เป็นแฟนกัน
ไม่ใช่เขามีบ้านถัดถัดไปอีกอะก็มีบ้านคน
อ๋อเออ บางทีมันหลงมา
นี่
นึกว่า นึกว่า ใจหายเลย นึกออกไหม นึก เนี่ย นึกว่าถอนลาดำของเราซะแล้ว อ๋อมันคือหญ้า
เราก็เลือกเป็นนะ
เจ็ดนัด
เนาะ
ได้ตั้งเจ็ดนัด